ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ก็การเฉลิมฉลองปีใหม่ก็ผ่านไปนะครับ วันนี้ก็ได้โอกาสเข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ สำหรับผู้ติดตามผมมาตลอดนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจนะครับ ขึ้นเขาเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นหารีวิวภูเขานะครับ วันนี้ ก็ใกล้จะหน้าแล้งแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้วครับ ก็บรรยากาศก็ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่นะครับ วันนี้พกความมั่นใจเต็มกระเป๋านะครับ วันนี้นี่ เดินป่าหน้าหนาวหนักนะครับ ทางอะไรต่อมีอะไร มิฉะนั้นก็ไม่รอดนะครับ เพราะว่าอากาศในเขาในป่านี่มันหนาวมากนะครับ หนาวเย็นเยือกเลยแหละนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่สูงกว่าน้ำทะเลมากนี่อากาศมันจะเย็นนะครับ หนาวบนเขาไม่เหมือนหนาวที่อยู่บ้านนะครับ หนาวในเมืองเนี่ยหนาวแค่เย็นๆนะครับ ถ้าหนาวบนป่านี่ หนาวบนเขานี่โอ้ เย็นเยือกเลยนะครับ ก็เตรียมมานะครับ นี่เป้ อุปกรณ์ของเราเพียบวันนี้ ทั้งเต็นท์แล้วก็เสื้อนะครับ หนักมากนะครับ วันนี้ก็จะไปประมาณสัก 2 วัน 1 คืนนะครับ ดูซิว่าเราจะรอดไหมนะครับ จากความหนาวนี้ จะรอดหรือเปล่า นี่ก็ถึงจุดพักนะครับ ก็กินน้ำก่อนนะครับ มีไฟฉายนะครับ เพียบเลยวันนี้ ทั้งเสบียง ครบถ้วน มีน้ำด้วยนะครับ เพราะว่าบนเขานี่หาน้ำไม่ได้นะครับ ไม่มีน้ำนะครับ ก็นี่ก็เพิ่งครึ่งทางนะครับ เดินมาก็ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้ว เพิ่งครึ่งทาง ก็กินน้ำก่อนนะครับ พักกินน้ำก่อน ก็พักผ่อนก่อนครับ เหนื่อยมาก นานแล้วไม่ได้ขึ้นนะครับ เหิงแล้วบ่ขึ้นภูนะครับ เมื่อยขนาดนี้ เดี๋ยว ถ้าใครชื่นชอบนะครับ การย่างป่าหาชมธรรมชาตินะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเดินทั้งวันนะครับ ค่ำไหนนอนนั่น เพราะว่าวันนี้ว่างนะครับ ก็เลยเดินป่า พาทุกคนมาชมบรรยากาศกลางป่านะครับ หน้าหนาว ช่วงนี้ช่วงกลางวันนี้ไม่ค่อยหนาวนะครับ แค่อากาศเย็นๆนะครับ ขนาดแดดจ้าอากาศเย็นๆอยู่ ถ้าหมดแสงเมื่อไหร่แล้วก็เย็นเยือกเลยนะ ก็ติดตามไปด้วยกันนะครับ กินน้ำพักผ่อนก่อน อีกหน่อยก็เดินนะครับ ก็สำหรับทุกคนที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้พ่อใหญ่จะพาเดินป่าเดินเขานะวันนี้ ย่างป่าได้เฮามื้อนี้ ค่ำอยู่ไสนอนอยู่หั่น น้ำก็ยังบ่ทันหลาย เพราะว่าข้างเทิงก็สิมีน้ำอยู่ดอก น้ำนี่ขาดบ่ได้นะครับ ขาดน้ำเมื่อไหร่ตายทันทีนะครับ อยู่ในบนเขานี่ ต้องหาน้ำ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามแล้วก็คนไหนเพิ่งดูคลิปนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องของผมไว้นะครับ ช่างทันคนหลังเขานะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ วันนี้จะพาทุกคนเดินป่าแบบจุใจเลยนะครับ คนไหนชอบนะครับ ว่าข้างหน้าเราจะมีอะไรไหมนะครับ เราจะเจออะไรบ้างวันนี้ก็อย่าลืมติดตามกันไปนะครับ เหนื่อยมาก สัมภาระนะครับ นี่ทั้งสัมภาระครบครัน หนักมากนะครับ โอ้ย อะไรอีกเต็มเลยนี่ แต่เข้าป่าหน้าหนาวนี้หนักนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เรามาเยอะ เขาเตรียมไว้กันหนาวนะครับ ถ้าไม่มีพวกนี้ก็เข้าไม่ได้นะครับ ตาย แข็งตายเลยแหละ อ้าว เข้าไม่ได้แล้วบัดนี้ เดี๋ยวดูก่อน เต็มกระเป๋าเลยนะครับ ติดอะไรวะ ติดอะไรข้างใน ติดอะไรข้างใน อ้าว นี่ วันนี้หนักนะครับ อู้ อู้ นี่ อู้ อึ๊บ <coughs> ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้ก็ไปกันเลยนะครับ ก็ติดตามกันไปดูนะครับ เพราะว่ามันจะมีอะไรวันนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ ดูบรรยากาศ โอ้โห ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ ตอนนี้แค่ครึ่งทาง ก็อีกประมาณสัก 3 กิโลนะครับ ก็จะขึ้นสู่หลังเขานะครับ อย่าลืมติดตามกันไปนะครับ นี่ก็มาฮอดเคิ่งหน้าผาแล้วพี่น้อง นี่ หน้าผาสูงนะครับ สวยๆ เลยนะครับ การเดินทางของเฮามื้อนี้ก็ไม่เหนื่อยเปล่านะครับ พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่คือหน้าผานะครับ จะครึ่งเขาแล้ว อีกหน่อยก็ข้างบน อีกประมาณ 2 กิโลนะครับ ขึ้นข้างบน เพราะว่าขึ้นตรงไม่ได้นะครับ ติดหน้าผา ต้องอ้อมนะครับ ย่างอ้อมภูสักเกือบ 2 กิโลพุ้นละ แต่ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วครับ ก็พักกินข้าวซะก่อนนะครับ กินข้าวไปเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมนะครับ อยู่ในป่านะครับ กินข้าวแซ่บขนาด พาทุกคนดูบรรยากาศก่อนนะครับ บรรยากาศกลางป่านี่ หน้าผาสูงนะครับ พุ้นเส้นทางที่เฮาขึ้น ก็ ขอพาทุกคนมาย่างเบิ่งก่อนครับจักหน่อย เดี๋ยวก็กินข้าวครับ เดินดูก่อนนะครับ พาเบิ่งก่อนครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ หน้าผาเนี่ย เบิ่งก่อนครับ ดูก่อนว่ามันไปยังไง ว่ามันจะไปยังไง อู้ นี่ครับทุกคน นี่ครับ หน้าผาสวยมากนะครับ โอ้โห แจ๋วจริงๆ นะครับ โอ้โห งามบ่พี่น้อง ไม่เหนื่อยเปล่านะครับ คุ้มกับการเหนื่อยอยู่ เพราะอย่างนี้แหละครับ ผมจั่งมักย่างป่านะครับ ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้ หน้าผาสูงนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ